สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะ หลายคนอาจจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยศึกษาเรื่องของการกินวิตามินในเชิงลึกเลยมาหลายปีแล้ว จนได้มีโอกาสนะครับมาศึกษานี่ตัวนี้เลยบูมกลูต้าช็อตนะครับผมพอรู้เรื่องของรายละเอียดของสารสกัดต่างๆเนี่ยเรายิ่งรู้สึกมั่นใจ อันดับแรกเลยก็คือตัวกลูต้าไทโอนนะครับที่ทางบูมกลูต้าช็อตเขาใช้เนี่ยได้รับรางวัลครับรางวัลการันตีจากงาน Seoul International ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ รวมถึงสารสกัดพรีเมียมอีก 20 กว่าชนิดนะครับ อันนี้เรียกว่าทำให้มันปังมากๆ รู้สึกได้ว่าทานแล้วเนี่ยเห็นผลตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผมมากๆเลย ยิ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้ทั้งวิ่ง ทั้งออกไปปั่นจักรยาน แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟอีก กิจกรรม outdoor ตากแดดทั้งหมดอย่างเงี้ยคุณต้องมีตัวช่วย แล้วที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบพวกเรามากๆก็คือเรื่องของความสะดวกในการรับประทานนะครับคือจริงๆแล้วเข้ามาในรูปแบบของผงพร้อมรับประทานได้เลย ไม่ต้องทานกับน้ำหรืออะไรให้วุ่นวายครับทานโชว์ซะเลย รสชาติดีด้วย ยังไงผมแนะนำเลยครับสำหรับบูมกลูต้าช็อตใครสนใจนะครับอยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบโดมนะครับติดต่อซื้อได้เลยครับจากตัวแทนบูมกลูต้าช็อตทาง The Icon Group ทั่วประเทศครับผม บูมกลูต้าช็อตกลูต้านี้ที่โดมเลือกครับ
多想每天在你身旁，听你唠叨，听你劝导，听你炫耀，是你们的骄傲。我在另一个城市很好，一切都好，你们笑一笑，少点争吵，我只是想打扰，想你们了。